สวัสดีจ้า น้อยทำสวนจ้า วันนี้พาเพื่อนๆมาดูฐานทัพ ปุ๋ยหมักน้ำหมักของแม่น้อยนะคะ ทำเอาไว้เยอะเลยค่ะ เห็นไหม ขวดต่างๆนะคะ ไซส์ต่างๆที่ เหลือใช้นะคะ ดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำหวาน น้ำเปล่า น้ำอัดลม นะ น้ำชานะคะ หรือผลิตภัณฑ์ ที่เราใช้นะคะ ในขวด ต่างๆเนาะ แม่น้อยหาตัวอย่างให้ดู เนี่ยค่ะ ขวดน้ำเกลือ ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ น้ำอัดลม น้ำ เนี่ยค่ะ ได้หมดเลย ทุกไซส์เลยนะคะ แม่น้อยใช้ทุกไซส์เลยนะคะเนี่ย อันนี้ น้ำอัดลมไซส์ใหญ่ ขวดนม นะคะขวดนมยี่ห้อต่างๆใช้ได้หมดเลยจ้ะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะคะ เดี๋ยวดูขวดนี้ ขวดเล็ก นี่ค่ะ มาทีนี้ก็มาดูแม่ทัพใหญ่ อันนี้แม่ทัพรองนะคะ อันนี้แม่ทัพใหญ่ จุลินทรีย์จะเอาปลวกค่ะ ในถัง หนาๆแบบนี้นะคะที่มีฝาปิดแบบหนาๆอย่างนี้นะคะเพื่อน ไม่ใช่ถังน้ำที่เรา นำมาหมักแบบ <coughs> ทั่วไปนะคะ เอาเสียงเซ็กซี่อีกแล้ว <coughs> เสียงจงมาจ้ะ ถังแบบนี้เขาจะหนาแล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ ถังแบบนี้เขาจะหนาแล้วก็ทนทานต่อการกัดกร่อนดีนะคะ จุลินทรีย์จะเอาปลวกอย่างที่ทราบกันนะคะว่าเขาจะมีฤทธิ์ในการไปช่วยย่อยนะคะ อินทรีย์วัตถุต่างๆที่เราหมักเนาะ ถ้าเป็นถังบางๆเขาจะแตกได้นะคะต้องใช้ถังหนาๆแบบนี้เนาะ ก็แล้วแต่ไซส์นะคะเขาก็จะมีหลายไซส์นะคะ ไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็กนะคะอุ้ย น้อยคนให้ดูนะคะ อันนี้แม่น้อยหมักเกินประมาณ2 ปีแล้วค่ะเห็นไหมจุลินทรีย์ทำงานแล้วค่ะพอเราคน ฟองขึ้นมาเห็นไหม จะมีฟองขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวที่เราเหลือกินนะคะข้าวเหนียวข้าวสวยแล้วแต่นะคะ เลี้ยงเชื้อเขาไว้ค่ะ สมมติเราตักไปใช้นะคะแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวหรือข้าวสุกนะคะข้าวสวยเรานี่แหละค่ะแล้วก็เพิ่มน้ำให้เขาคนคนคนแล้วปิดฝานะทิ้งไว้เดี๋ยวก็มาตักใช้อีกค่ะเขาก็จะ เชื้อเขาก็จะเดินนะคะแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆค่ะไม่จบเลยจ้ะทำครั้งเดียวนะคะ เนี่ยค่ะจุลินทรีย์จะเอาปลวกนะคะ ต่อมา ไปดู แม่ทัพอีก ถังหนึ่ง นี่ค่ะ แทน หอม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 มากเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำหมักเปลือกสับปะรด เปลือกมะละกอ เนี่ยค่ะ เป็น EM เลยนะคะเนี่ยเห็นไหม ขาวขาวราขาวหนาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าแม่น้อยใส่มะละกอไปด้วยเขามีความหวาน มะละกอฮอลแลนด์ค่ะ เปลือกมะละกอฮอลแลนด์มีความหวานแล้วก็ไปเจอกับเปลือกสับปะรด ขึ้นลาขึ้นเยอะเลยค่ะเนี่ยลาหนา ราหนาเตอะเลยค่ะ เปิดออกมานี่หอมหอมจริงๆค่ะเพื่อนๆแล้วแม่น้อยก็ใส่แป้งข้าวหมากนะคะแป้งข้าวหมากแล้วก็ ยาคูนะคะยาคูขวดหนึ่งแป้งข้าวหมากหน่อยหนึ่ง ไม่ใช่แป้งข้าวหมากเนื้อข้าวหมากเลยค่ะที่เราซื้อมากินนี่แหละนะคะข้าวหมากเขาจะมีจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้ของเรานะคะแล้วก็เป็นจุลินทรีย์ที่ดีกับน้ำหมักของเราทุกตัวด้วยค่ะ นะอย่างตัวนี้ ก็คือน้ำหมักขี้วัว ก่อนหน้านี้เปิดไม่ได้เลยค่ะเหม็น แม่น้อยกิน ข้าวหมากเหลือก็เอามาใส่ให้เขา ไม่มีกลิ่นเลยค่ะตอนนี้สุดยอดมากนะคะข้าวหมากเพื่อนๆดีต่อลำไส้ของเรานะคะลองทานดูแล้วเราทานข้าวอิ่มๆจุกๆแน่นๆท้องลองกินข้าวหมากไปสัก2ช้อนนะคะสักช้อน2ช้อนชานะคะอย่าไปกินเยอะนะ ไว้ใส่ตู้เย็นไว้กินนะคะหลังอาหารมื้อต่อไปได้นะคะวันละช้อน2ช้อนชานะคะวันละครั้งก็พอค่ะสำหรับคนที่ไม่สบายท้องนะคะลองดูนะคะนี่ค่ะพิสูจน์ได้แล้วว่า ลองนะคะเพื่อนๆน้ำหมักขี้วัวนี่มันเหม็นมากนะคะถ้าเราไม่ใส่แป้งถ้าเราไม่ใส่ข้าวหมากนะน้ำหรือเนื้อก็ได้ค่ะเพื่อนๆใส่ให้ปริมาณ เราซื้อมาถุงละ10 บาทใช่ไหมใส่สักครึ่งถุงค่ะในถังไซส์ใหญ่สุดแบบนี้อันนี้คือถังไซส์ใหญ่สุดนะคะแล้วก็ใส่เปลือกสับปะรดใส่ เปลือกสับปะรดเปลือก ผลไม้นะคะใส่ไปด้วยเนาะเขาจะได้ช่วยย่อยขี้วัวเร็วๆนะคะเพื่อนนี่แม่น้อยก็ใส่ถุงใส่ <laughs> ถัง <laughs> ใส่ถังตั้งไว้ <coughs> เสียง <coughs> น่าจะร้องเพลงไม่ได้แล้วจ้าวันนี้ นี่แหละจ้ะ อยู่ ใกล้น้ำหมักนะจ๊ะเพชรปากช่องจ๋า จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสา ยันก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไร ไกลกันจนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า ยังได้อยู่จ้ะ ยังได้อยู่เด้อ แต่เช้าจ้ะวันนี้ตื่นแต่เช้า นู่นสูงเลยรั้วไปแล้วค่ะ สูงเลยรั้วบ้านไปแล้วเพชรปากช่องแม่น้อย ยังไม่ออกลูกเลยจ้ะปีนี้ น้อยอกน้อยใจอะไรจ๊ะ เพิ่งหมดฝนด้วยค่ะเพื่อนๆเพิ่งหมดฝน กลางเดือนธันวาคมค่ะ อย่างที่เรารู้กันว่าน้อยหน่าเพชรปากช่องเขาก็อยู่ปากช่องนะคะเพื่อน แล้วที่โคราชฝนก็ไม่ได้ตก8 เดือน 9 เดือนแบบนี้นะคะเขาก็เลย ปรับ สภาพ ของเขานิดนึงเนาะ รอให้เขา ปรับสภาพ ให้เข้ากับดินฟ้าอากาศที่นี่นิดนึง อ๋อนึกว่ามันแห้งนึกว่าใบเขาแห้ง แต่เป็นกิ่งไม้อันโน้นค่ะที่แม่น้อยมาพาดให้ เนี่ยอะไรเนี่ย ย่านาง มาพาด มาทำค้างให้ย่านางค่ะ ให้ย่านางเขาเลื้อยนะคะ เนี่ยจ้ะไปแล้วเลื้อยไปเลย งามงามดีค่ะย่านางหน้าแล้งหน้าฝนก็งามหมดจ้ะ ปลูกไว้มีประโยชน์นะคะทำกับข้าวก็ได้หลายอย่างนะเนี่ยแกงเปรอะแกงหน่อไม้ห่อหมก โอ้ย มีประโยชน์ด้วยค่ะคั้นน้ำดื่มก็มีฤทธิ์เย็นนะคะช่วยล้างพิษนะคะช่วยล้างพิษ ทางตับทางไตอย่างนี้นะคะลองไปหาดูนะคะตัวนี้แม่น้อยไม่แน่ใจแต่รู้ว่าเขามีประโยชน์มากทุกอย่างที่เราปลูกนะคะอาศัยว่ากินให้เป็นยาเนาะ กินให้เป็นยาได้ไม่ต้องกินยา กินอาหารให้เป็นยานะคะเขามีเมล็ดนะคะเพื่อน ย่านางเนี่ยพอเถาเขาแก่แล้วเนี่ย เอาเอียง พอเถาเขาแก่แล้วเนี่ยเขาจะมีเมล็ดแบบนี้ค่ะเนี่ย มีเมล็ดแบบนี้แล้วเขาก็จะร่วงหล่นนะคะแล้วก็จะขยายพันธุ์เห็นไหมคะ ในป่าทึบๆป่าใหญ่ๆเนี่ยค่ะหรือในสวนของเราก็แล้วแต่นะคะที่เรามีเครือยะนางสังเกตดูว่าเดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมานะคะก็จะงอกออกมา บริเวณนั้นนะคะก็จะมีต้นใหม่ให้เราขุดไป ขยายพันธุ์ได้เนาะ ส่วนมากถ้าเขา ยะนางถ้าเรากบดินไว้นะคะ ถ้าเขามี เนี่ยค่ะถ้าเขาเลื้อยมาแล้วก็ เลื้อยมาที่ดินอะไรเงี้ย ถ้าเราเอาดินกลบไว้นะเขาก็จะแตกรากนะคะเพื่อนๆนะพอเขาแตกรากเสร็จเราก็ค่อยตัดนะคะตัดเอาส่วนนี้ไปวางในดินใช่ไหมคะเพื่อน เอาส่วนนี้ไปวางลงดินในกระถางก็ได้ค่ะ นะคะเนี่ยไปวางเนี่ย ขุดดินนะคะ แล้วก็วางเนี่ยอย่างนี้นะ แล้วก็ กลบดินจ้ะ กลบดินรดน้ำนะคะกลบดินให้แน่นนะ แล้วก็รดน้ำนะตั้งไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ เพื่อนเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ นี่ในกระถาง แม่น้อยไม่ได้รดน้ำในกระถางนี้หมักเอาไว้หมักดินหมักอะไรเอาไว้ค่ะเดี๋ยวท่านเพื่อนทำก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะแล้วก็ กดลงไปอย่างนี้นะคะเนี่ย ให้เขาอยู่อย่างนี้นะคะเนี่ยแล้วพอเขาแตกรากแตกอะไร นะคะขึ้นดีแล้วเราก็ตัดตรงนี้ตรงนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็ให้เขาโตต่อไปได้นะคะ วิธีการขยายพันธุ์นอกจากเมล็ดแล้วเนาะเราก็ ทำแบบนี้ได้นะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะแล้วก็ มีเงินใช้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยจ้าสวัสดีจ้า